สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องพลอยค่ะในช่อง YouTube Ford by Ploy นะคะสำหรับวันนี้ค่ะน้องพลอยนะคะ ก็อยู่กับเจ้า Everest นะคะ รุ่นนี้เป็น Everest Sport นะคะ เพิ่ม Package มาด้วยค่ะ ราคาจัดจำหน่ายคันนี้ค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะ เพิ่ม Package ห้าหมื่นแปดพัน ค่ะ เดี๋ยวนี้น้องพลอยจะพามาดูกันนะคะว่าคันนี้นะคะ เพิ่ม Package มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แต่งเป็นยังไงบ้างค่ะสำหรับทางด้านหน้าที่เราเห็นนะคะ ตรงนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าที่เราเปลี่ยนมานะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ เป็นม้ามัสแตงแบบนี้นะคะ อันนี้ลูกค้า request มาเลยค่ะ ก็จะเด่นๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวอะคริลิกที่ฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นเดิมๆมาให้จากโรงงานค่ะ เป็นคำว่าเอเวอเรสต์นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะได้เป็นตัว C นะคะ Daylight เป็นตัว C นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะที่เราติดเพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของเจ้าครอบไฟหน้าค่ะ ที่เป็นดำเงานั่นเอง ในส่วนของ Package ห้าหมื่นแปดพัน นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันมาให้นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าท้ายด้วยค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะมีเว้นในส่วนของตัวกล้องไว้ให้นะคะ ที่โลโก้นั่นเองค่ะ ก็มาดูข้างๆกันบ้างนะคะ ในส่วนของทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะมีคิ้วล้อนะคะ ขนาด สาม นิ้วนะคะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แม็กกับยางค่ะ ตัวนี้จะเป็นขอบ ยี่สิบ เลยนะคะ ส่วนตัวแม็กค่ะจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า นะคะ ขอบ ยี่สิบ เลยค่ะ ได้ใหญ่ๆแบบนี้เลย ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ สองจุดศูนย์ นะคะ เทอร์โบนะคะ ก็จะมีคำว่าเทอร์โบที่แก้มข้างตรงนี้นะคะ ก็แรงม้าค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบ หก สปีดนั่นเองค่ะ ในส่วนของหูกระจกก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ มีไฟเลี้ยวที่ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็แพ็กเกจเพิ่มเติมค่ะ ก็จะมี blind spot ที่หูกระจกมาให้นะคะ ตัว blind spot ที่หูกระจกอะค่ะ แล้วก็จะมีกล้องตรงนี้ด้วย นี่เลยตัว blind spot นะคะ ถ้ามีรถเข้ามาทางด้านข้างหลังค่ะ ก็จะขึ้นไฟสีส้มให้นะคะ ตัวนี้ก็ถ้าเวลาเราเปลี่ยนเลนเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ในส่วนของตัวนี้ค่ะ ก็จะมีบันไดข้างมาจากโรงงานให้หมดเลยนะคะ ในส่วนของรถยกสูงของ Ford นั่นเองค่ะ มือเปิดนะคะ เป็น Smart Keyless ค่ะ สามารถ touch นะคะ เพื่อเป็นการล็อกรถแล้วก็สอดมือเพื่อปลดล็อกรถได้เลย ที่ติดเพิ่มเติมจะมีในส่วนของเบ้ารองมือเปิด แล้วก็เจ้าคิ้วกันสาดนั่นเองค่ะเราหลังคานี้เป็นเดิมๆจากโรงงานมาให้อยู่แล้วค่ะ เป็นสีดำนะคะ นี่เลย เพราะความพิเศษของเจ้าสปอร์ตนะคะ ก็คือว่าจะเป็นชุดแต่งสีดำมาให้จากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ เรามาชมกันที่ด้านท้ายกันบ้างนะคะ สำหรับทางด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายนะคะ แบบสวยๆแบบนี้เลย เราเรียกว่าไฟท้ายแบบ signature นะคะ มาเป็นขีดๆแบบ Mustang นะคะ ตัวนี้ มาพร้อมกับอะคริลิกด้านในนะคะ เป็นอักษรคำว่า Everest นั่นเองค่ะ มีกล้องมองหลังอยู่ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์หลังนั่นเอง ฝาท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบไฟฟ้ามาให้ด้วย เราสามารถกดปุ่มเปิดปิดนะคะ มีที่กุญแจรีโมทเตะเปิดปิดได้นะคะ แล้วก็จะมีที่ทางคอนโซลนั่นเองค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นปรับ พับเรียบไปได้ทั้งแถวสองแถวสามนะคะ แล้วก็วิธีการปรับก็ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้เราแค่ดึงขึ้นมาค่ะ ถ้าเวลาพับเราก็แค่ยกตรงนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยได้เลย อันนี้พับง่ายมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราได้มีการติดพรมนะคะ ห้าดี ค่ะ เป็นสีดำด้ายน้ำเงินนั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยพาไปดูแถวสองกันค่ะ สำหรับภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สวยๆแบบนี้มาให้เลยค่ะ ตัวเบาะนะคะสามารถปรับเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็สามารถพับเรียบไปได้เลยนะคะ ก็จะเรียบได้ทั้งแถวสองแล้วก็แถวสามนะคะ หรือว่าสามารถปรับ A ลงไปได้อีกนะคะ นี่เลย ก็จะได้ทั้งสองซีทเลยนะคะ ก็จะมีที่ปรับลมแอร์นะคะ ที่ทางด้านหลังนะคะ มีที่เสียบ Type A กับ Type C มาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยพาไปดูที่ทางด้านหน้านะคะ สำหรับทางด้านหน้านะคะ ตัวเบาะจะเป็นทรงสปอร์ตเข้ารูปนะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะคะ เราให้ไฟฟ้าทั้งสองเบาะเลย ในส่วนของการเพิ่มแพ็กเกจอะค่ะ ก็จะเพิ่มนะคะจากจอ สิบ นิ้วนะคะ เป็น สิบสอง นิ้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวน้องพลอยเปิดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันให้ค่ะ ก็จะแบบชัดๆแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถซูมได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ นี่เลย กล้องชัดมากนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ แบบไม่ต้องเสียบสายเปิดแมปขึ้นจอนี้ได้เลย ทางด้านล่างจอค่ะ ก็จะมีในส่วนของ Wireless Charger มาให้นะคะ มีที่เสียบ Type A Type C ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวเกียร์นะคะ แบบหก สปีดค่ะ ก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าให้นะคะ มีปุ่มปรับหาโหมดการใช้งานค่ะ มีเป็นเสียงเซ็นเซอร์แล้วก็การลื่นไถลมาให้ด้วย เรามาดูในส่วนของทางด้านนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นหน้าจอนะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยค่ะ สามารถปรับได้สี่ทิศทางนะคะ ลงขึ้นดึงเข้าถอยออกได้เลย ในส่วนของเพิ่มแพ็กเกจอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือ Adaptive Cruise Control นั่นเองค่ะ ถ้า Cruise Control ปกตินะคะ คือเราสามารถเซตค่าความเร็วได้นะคะ อย่างเช่นว่าเราเซต แปดสิบ อย่างเงี้ยค่ะ ตัวรถก็จะขับให้ แปดสิบ เป็นอัตโนมัติ แต่ว่าที่เพิ่ม Adaptive ขึ้นมาค่ะ ตัวเนี้ยมันจะชะลอตามคันหน้าด้วยค่ะ ก็ถ้าสมมุติเราขับ แปดสิบ แต่คันหน้าขับ หกสิบ คันนี้ชะลอให้ คันหน้าหยุด คันเราหยุด คันหน้าไป คันเราไปนั่นเองค่ะ ก็จะมีรักษาระยะห่างจากคันหน้าให้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของ lane keeping ค่ะ ถ้ารถออกนอกเลนพวงมาลัยหักกลับให้นิดนึงนั่นเองค่ะ ตัวสตาร์ทรถก็จะเป็นแบบ push start นะคะ สามารถกดปุ่มนี้เลยปิดเปิดแบบนี้ได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมนะคะ เจ้า Everest Sport คันนี้นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก สอง สี่ หนึ่ง หก เก้า นะคะ หรือว่าจะเป็น add ไลน์ค่ะที่ ploy dot ford ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย